เธอจะอยู่กันยังไง แม่หายไปไหนแล้วเนี่ย หนูน้อยไม่ใช่หมวกแดงนะ เธอจะอยู่ยังไง แม่เธอไปไหนล่ะ แม่เธออยู่ไหนคะ แล้วเธอกินอะไรล่ะ เธอกินอะไรเป็นอาหารล่ะ ฮะ ฉันไม่รู้จะเลี้ยงเธอด้วยอะไรสิ เธอหนูน้อย หนูน้อยดูสิ ตัวกระเปียกหนึ่ง แล้วเธอจะไปอยู่ตรงไหน ฉันก็เลี้ยงเธอไม่เป็นเนี่ย หนูน้อย แม่เธอไปไหน แม่เธอหลงไปไหน หรือเธอหลงแม่มาจากไหน หนูจี๊ด หนูจี๊ด จี๊ดจี๊ด เจียวจ้าว จอกแจ๊กจอแจ ส่งเสียงแซงแซ่ จี๊ดจี๊ดจ้าวจ้าว เธอกินอะไรเนี่ย ฉันอยากรู้ ตัวเล็กนิดเดียวเธอจะกินอะไรเป็นอาหารเนี่ย ดูดิ อุ้ย หาชงฉาน ตัวนิดเดียวอ่ะ กินนมหรือเปล่าก็ไม่รู้ กินอะไรล่ะ จะหาอะไรให้เธอกินดี หนูน้อย หนูน้อย 195 นะ ใช้ดีไหมล่ะ หอมไหม มีกลิ่นสมุนไพรไหม
ไม่ได้ดมกับเขาเลย
เอา มันกลิ่นมันไม่อบอบอ้าวอ้าว กลิ่นมันไม่ออกเหรอ กลิ่นสมุนไพรอ่ะ
อะไร
หนูไม่ได้ดม
อันที่อบสมุนไพรที่แม่สั่งมา เอาตังค์ให้พี่แบม 5 บาทแล้ว
ขายเพื่ออะไร
ก็อยากรู้ว่ามันจะกินอะไร ใครรู้บอกหน่อย มันกินอะไรหนูตัวน้อยๆอ่ะ ดูสิ
เราจะบอกได้ไง
เอา ก็บอกได้สิว่ามันกินอะไร
บอกไง
ใครเคยเลี้ยงอ่ะ
มันไม่ใช่
ตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ มันกินอะไรเป็นอาหารอยากรู้
มันไม่ใช่หนูบ้านนะ
หนูบ้านนั่นแหละ มีหนูบ้าน หนูนา หนูเมือง อันนี้หนูบ้าน ถ้าหนูนาก็อยู่ในนา หนูเมืองก็อยู่ในเมือง
เดี๋ยวจับให้ดู
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันกินอะไรไง ตัวมันเล็กเกิน
เดี๋ยวจับให้ดู
อย่ามันกัดไหมล่ะ
ไม่กัด
นี่มันร้องมีเสียงด้วยเหรอ
ใช่
แต่ขนมันสวยดีเนาะ
อุ้ย
ขนมันสวยดีนะ ขนมันเป็นเงาเงาเหมือนหมาน้อยอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่ง มันกระโดดได้ด้วยนะหนูมันกระโดดไกลด้วยนะบอกให้
นี่ทำไมหนวดยาวจัง วิ
วิ่ง กระโดดมันกระโดดสูง
ดูยังไงว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
แต่มันตัวเล็กมากเลยอ่ะ ตัวเล็กเกิน
เว้ย
ไม่รู้แหละ
หน้าทิ่ม
เอาตังค์ให้พี่แบม5 บาทก่อนเนาะ
ได้ อุ้ยแล้วจะ
ขนมันสวยแม่ว่านะ
ลงก่อน
ขนมันเงาดีนะ
ยำ
เปรี้ยวจริง
หนูเมื่อเช้าอ่ะ
<laughs> มันจากหลังบ้าน
หนูเดินเล่นเอ้ยไม่ใช่หนูแต่ง
ชมพูบอกสิว่าชมพูชอบเอาขนมมากินตรงนั้นแล้วหนูมันก็มา
ไม่ใช่หนูแต่งตัวอยู่แล้ว
วิวิวิมันจะกระโดดออกไหม
หนูมันก็เดินมา
เออหนูมันเดินมาเลย
แล้วมันก็เข้าไปใต้เตียงแล้วทีนี้มันหนูเห็นท้องมันป่อง
วิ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  ขนมันสวยนะ จะแงบฉันไหมเนี่ย
หนูก็เลย
อุ้ย
จะเอามือยื่นลงไปแล้วมันก็วิ่งเข้าใต้เตียง
มาแล้ว
แม่
เธอชอบอะไรมากินไง
น่ารักดีอ่ะ เล่นกับตัวนี้ดีกว่าตัวเนี้ยขี้กลัว
ตัวนั้นวิ่งไงตัวนั้นวิ่งใหญ่เลย
ตัวนี้ขี้กลัว
ตัวนั้นวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยเอ้า
นี่ เมื่อไหร่จะจับได้ นี่ขี้กลัวอ้าว นี่แต่ตัวนี้
เอามันร้องอย่างนั้นนะเสียงมันร้อง
นี่นิ่งละ
เอาไปแล้ว
ไหนอะหนู
ไปแล้วค่ะ
นี่หนู
ไปแล้วค่ะมันกระโดดไวมากเอาไปแล้วไปไหนละ
หนูอยู่นี่ นู่นไปแล้วนู่นไปของจริง เอ้า
อืม อืมวิ่งเร็วนะ
เอาหายไปไหน
อีกหน่อยมันก็กระโดดออกมาจากนี่ได้เลยนะออกมาจากรังได้เลยนะ
เอ้ย ไม่เป็นไร
มันกระโดดสูงนะจะบอกให้
เอ้ย
อะไรหนูก็ตะโกนซะตกใจ
หนูตกใจ เฮ้ยเฮ้ยมันยังแตกตักตัก
อะไรของเธอ ตัวกระเปียกนะ
หนูจะเอามันไปปล่อย
เฮ้ยปล่อยต้องไปปล่อยตรงอื่นนะเดี๋ยวมันเข้าบ้านอีก
แต่ถ้ามันหลุดมือ
แต่ว่ามันไม่มีแม่สิมันจะไปกินหากินยังไงเนี่ยมันกินอะไรเนี่ยอยากรู้อยู่เนี่ย
ห นูว่าจะปล่อยมันแต่ ไม่อยากปล่อยนะแต่ถ้ามันหลุดมือ
แต่มันน่าจะกินได้ทุกอย่างไหม
กินได้ทุกอย่าง
ขนมมันยังกินเลยอ่ะคิดดูดิ
แต่หนูเคยเห็นอาหารนกไง
มันเออใช่ลองมาให้มันกินนี้มันกินไหม
ดูดิ
เม็ดอันนั้นน่ะแต่ว่ามันรู้จักแกะหรือยังเถอะ มันรู้จักแกะกินหรือยัง
มันกินทั้งเปลือกไม่เคยดู
เองจะวิ่งไปไหน
ตัวนี้นี่ไม่กลัว
อืม
มันจะวิ่งขึ้นแขนหนู ตัวนี้ชื่ออะไรดี
วิ่งจังเลย
ตัวนี้ มันจะออกมาแล้ว
แต่ขนจริงๆคือขนมันสวยมากนะ ขนมันเงาอ้าวตกกระจายหมด
เฮ้ยเฮ้ย โดนตรงเนี้ยเกือบหล่น
มันลุลมพอมันลงแล้วมันวิ่งเลยแหละหน้าเลิศเลยแหละเธอตามมันไม่ทันหรอก
แต่หนูจะไล่มัน
เธอตามมันไม่ทันหรอกมันวิ่งเร็วมากจะบอกให้
แต่หนูจะไล่ อันนี้ชื่อคุกกี้
คุกกี้อีกอะกาแฟไหม
อัน หมากับแมวชื่อกาแฟสองตัวแล้วนะ
อืม
ชาโค
ชาโคอีกอะหมาก็ชื่อชาโค
ไม่มี
หมาตัวก่อนนี่มันชื่อชาโคไง
ก็เอาตัวนี้ก็ได้
นี่อุ้ยเองไปอยู่ในอะไรนะ
มันมองไม่เห็น
มันแอบเข้าไปอยู่ในมุมไง
แม่ต้องเปิดแฟลชด้วย
ไม่ เออขนมันเงาเลยนะเนี่ยจริงๆอ่ะขนมันสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ เห็นไหมขนมันเป็นเงาเลย
อย่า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  อุ้ย มันชอบเล่นกับตัวนี้
ขนเป็นเงาเลยอ่ะ ดูดิ ไอ้หนูน้อย มันก็งงว่ามันจะอยู่ยังไงไปยังไงแม่มันก็ไม่อยู่ไงแล้วแม่เธอไปไหนฉันก็งงเนี่ย
อุ้ย แม่
แม่เธอไปไหนอะฉันอยากรู้เถอะ
ไปเอาอาหารนกมาหน่อยสิ
อืมแม่เธอไปไหนแล้วเธอกินอะไรเป็นอาหารฉันอยากรู้เหรอ
ตอนนี้มันไม่ลง
อืม
มันไม่กลัวแต่ไอตัวเนี้ยคิ้ว
อืมโอ้ไปละไปละ
เนี่ยติดแขน ไปดิ แล้วเนี่ยไอผอม
ไม่ถ้าปล่อยมันอะมันจะไปหากันแล้วมันก็จะนอนกอดกันไว้หนูเอามันไปวางไว้ใกล้ๆกันนี้ มันก็จะนอนกอดกันไว้
ชิว เอา
อืม
เอาไป
ให้มันอยู่ด้วยกันน่ะมันจะนอนกอดกันไว้
เอาเอา แล้วเขาไปจะนอนไหน
น่ะน่ะเดี๋ยวมันก็จะนอนกอดกันไว้
มันจะนอนอยู่มุม
เออปล่อยมันไปมันเดี๋ยวมันก็ไปหากันแล้วมันก็นอนกอดกันเห็นไหมแม่บอกละ มันเหมือนหมาน้อยอ่ะเวลานั้นมันก็จะนอนกอดกันไว้ ให้มันอุ่น
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
เพราะว่าแม่มันไม่อยู่ไงแม่มันไปไหนอ่ะเวลา
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
นั่นแหละเวลามันอยู่ด้วยกันมันก็จะนอนกอดกันเหมือนหมาน้อยอ่ะ
อันนี้ชื่อไอผอมอันนี้ชื่อไออ้วน
ขนสวยเนาะเนาะ ขนมันสวยนะ
เจ็ดคน นี่น่ารักอ่ะ
อืม จริงๆขนนางสวยนะเนี่ย
นี่ ข้างล่างมีคนมาชื่อใส่ไหม
อืมอืม
ในข้างล่าง
อืม วิว
พอแล้ว หนูจะเล่นกับมัน
อืมอืมอืม อยู่มันหลับละมันหลับละ
รู้สึกว่า
พอไม่มีคนยุ่งมันก็จะหลับปุ้ยเอ้า หึ
แนวนอนจะถูก
<laughs> นอนเลยไหมนอนเลยไหมฮะนอนเลยไหม จุ๊บปู จุ๊บปู bye bye ไปนอนไป เองไปนอนแล้วนะ ไปนอนแล้วนะ ไปไหมไปนอนไหม
บ๊ายบาย
ปล่อยมันไป ปล่อยให้มันนอน น่ะเห็นไหมมันกอดกันอย่างเงี้ย มันก็จะนอนหลับไปด้วยกัน <laughs> ดูมันมุด มันหาที่แบบซุกอะ
มันหาตูด
หาที่ซุกถ้าแม่มันอยู่มันก็จะซุกแม่มันไง เอาไปอยู่ด้วยกันดีไป
พอแล้ว บ๊ายบาย
ไปนอนแล้วนะไปนอนแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย